มาต่อกันที่ข้อ 12 เลยนะคะ ถ้า 3 พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตคือ a บวก 3 a บวก 20 และ a บวก 105 จงหา a และพจน์ทั่วไปของลำดับนี้ อย่างแรกเราก็จะต้องแก้สมการหา a ออกมาให้ได้ก่อนนะคะ เราถึงจะทำต่อได้ ทีนี้เขียนจัดรูปให้มันอยู่ในรูปทั่วไปเป็น a บวก 3 a บวก 20 และ a บวก 105 จัดให้อยู่ในรูปคล้ายๆ ลักษณะโจทย์ข้อนี้มันจะคล้ายๆกันกับข้อที่ 11 วิธีการแก้สมการหา a เราก็ทำให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนร่วมเหมือนข้อที่แล้วเลยนะคะ ก็จะได้เป็น a 2ส่วนด้วย a 1เท่ากับ a 3ส่วนด้วย a 2หลังจากนั้นกำหนดเลยค่ะ a ตัวแรกก็คือ a 1 a 2 a 3ตามลำดับแบบนี้เลย แทนค่าลงไปได้เลย a 2ของเราก็คือจะเป็น a บวก 20ส่วนด้วย a บวก 3 a 3ของเราก็จะเป็น a บวก 105 ส่วนด้วย a 2ก็คือ a บวก 20 ในลักษณะนี้เลยนะคะ วิธีการแก้สมการในลักษณะนี้ก็คือให้ใช้หลักการคูณไขว้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเศษส่วนในลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็จะได้ a บวก 20 คูณกับ a บวก 20 ในลักษณะนี้นะคะ เท่ากับ a บวก 105 คูณกับ a บวก 3 อย่างนี้มันจะกลายเป็นพหุนามกำลังสองนะคะ ก็คือ เราสามารถหาค่าได้เลยโดยใช้หน้าคูณหน้าอย่างนี้เลยนะคะ a คูณ a ได้ a กำลังสอง หลังคูณหลัง 20 คูณ 20 ก็จะเป็น 400 บวก 2 หน้าหลังบวกหน้าหลังอย่างนี้ในลักษณะนี้นะคะ ก็จะได้เป็นอย่างตัวนี้ 20 คูณ a ก็เป็น 20a a คูณ 20 ก็เป็น 20a เราจะเอามันมาบวกกันในลักษณะนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 20a บวก 20a ก็จะเป็นบวก 40a บวก 400 อย่างนี้นะคะ ในทำนองเดียวกันด้านนี้เราก็จะทำเหมือนกัน ก็จะได้เป็น a คูณ a ตรงนี้ก็เป็น a กำลังสอง 105 คูณ 3 ก็จะเป็นบวก 315 ส่วนด้านนี้ก็จะได้เป็นหน้าคูณหลังคูณหน้า 105 คูณ a ก็จะเป็น 105a หน้าคูณหลังในลักษณะนี้ก็จะได้เป็น 3a หลังจากนั้นนำมันมาบวกกันก็จะได้เป็น 105a บวก 3a เป็น 108a นะคะ หลังจากนั้นก็ย้ายข้างแก้สมการได้เลย เรามาจัดการตัวที่ อันนี้ก่อนก็คือเป็นถ้าสมมุติว่าเราดู a กำลังสองด้านนี้ การแก้สมการเราก็ต้องกำจัดตัวใดตัวหนึ่งทิ้งไปเลยนะคะ a กำลังสองลบ a กำลังสองตัวนี้ก็จะหมดไป ทีนี้เราก็ดูมาเหลือ 40a บวก 400 เท่ากับ 108 บวก 315 ก็คือทีนี้ครูจะแก้สมการแล้วก็เป็น 400 จากบวก 315 ทำย้ายมาก็จะเป็นลบ 315 เท่ากับ 108a บวกเป็นลบนะคะ ลบ 40a ตัวนี้ก็จะได้เป็น 85 ด้านนี้ก็จะเป็น 108 ลบ 40 นะคะ ได้เป็น 68a หลังจากนั้นจัดการมันเลยก็จะได้เป็น 85 ส่วนด้วย 68 a เดียวจะเท่ากับ 5 ส่วน 4 อันนี้เกิดจากการทำให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ทีนี้เราได้ a มาแล้วเราก็จะแทนค่าลงไปใน a ว่า a แต่ละตัวมีค่าเท่ากับเท่าไหร่บ้าง อย่างตัวแรกนะคะ a บวก 3 ครูก็จะแทนค่าลงไปเลยเป็น 5 ส่วน 4 บวก 3 พจน์ต่อไปแทนค่า a 5 ส่วน 4 บวก 20 พจน์สุดท้ายก็จะเป็น 5 ส่วน 4 บวก 105 ทีนี้การบวกลบเศษส่วนนะคะ อย่างแรกเราจะต้องทำให้ส่วนมันเท่ากันให้เรียบร้อย มันถึงจะสามารถบวกลบกันได้ 3 20 3 3 20 105 ตัวนี้มันจะมีส่วนอยู่แล้วก็คือเป็นส่วน 1 ทุกตัว ทีนี้เราก็มองดูว่าอีกด้านหนึ่งมันคือส่วนอะไรก็คือมันเป็นส่วน 4 คอรนอของมันก็ต้องเป็น 4 เราก็เอา 4 คูณทั้งเศษและส่วนทุกตัวเลยนะคะ ทุกพจน์ เพราะว่าทุกพจน์มีส่วนเป็น 4 เราสามารถทำแบบนี้ได้เลย ก็จะได้เป็น 5 ส่วน 4 ตรงนี้ 3 4 เป็น 12 ส่วน 4 พจน์ต่อมา 5 ส่วน 4 บวก 80 ส่วน 4 พจน์ต่อมาก็เป็น 5 ส่วน 4 บวก 420 ส่วนด้วย 4 แบบนี้นะคะ แล้วก็จัดการบวกกันเลย ได้เท่าไหร่ ตัวแรกก็จะเป็น 17 ส่วน 4 85 ส่วน 4 สุดท้ายก็จะเป็น 425 ส่วน 4 อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้มาแล้วพจน์ A1 ถึง A3 ตัวนี้นะคะ ทีนี้จากโจทย์เขาบอกว่าให้หาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคณิตตัวนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดหน้าใหม่ เมื่อกี้ก็จะเป็น a1 ของเราเป็น 17 ส่วน 4 a2 85 ส่วน 4 a3 เป็น 425 ส่วน 4 หาพจน์ทั่วๆไป เราก็จะหาเพิ่มอีกสัก 2 พจน์ก็พอเพื่อให้รู้ว่ามันมีวิธีการหาแบบนี้ ทีนี้เมื่อเราได้มาแล้วเราก็จะรู้ a1 a2 a3 อย่างแรกที่เราจะต้องเขียนขึ้นมาก่อนก็คือสมการของลำดับเลขาคณิตที่ครูบอกว่าเขียนบ่อยๆมันจะได้จำได้ก็คือเป็น an เท่ากับ a1 rn ลบ1นะคะ ต่อไปที่เราจะหาก็คือเราจะหา a4 แล้วก็ a5 ก่อนที่เราจะหา a4 และ a5 เราจะต้องหา r ก่อน โดยอัตราส่วนร่วมเหมือนเดิม หา r นะคะ หา r ครูจะใช้เป็น a2 ส่วนด้วย a1 a2 ก็คือเป็น 85 ส่วน 4 นะคะ ส่วนด้วย 17 ส่วน 4 แบบนี้คือเศษส่วนซ้อนนะคะ วิธีการแก้เราก็จะต้องกลับเศษเป็นส่วนนะคะ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณก็จะได้เป็น 85 ส่วน 4 คูณกับ 4 ส่วน 17 หลังจากนั้นจัดการมันได้เลย 4 หาร 4 เท่ากับ 1 ก็จะได้เหลือแค่ 85 หาร 17 85 หาร 17 17 คูณ 5 ก็เป็น 85 แสดงว่า r เดียวของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 5 หลังจากนั้นเมื่อเราได้ r มาแล้วเราก็แทนลงในสมการการหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขาคณิตเลย ก็จะได้เป็น a4 เท่ากับ a1 r ยกกำลัง n ของเราคือ4ลบ1เขียนออกมาในรูปนี้ก็ได้นะคะ ก็เป็น a1 r ยกกำลัง 3 ทีนี้แทนค่าลงไปเลย a1 ก็จะเป็น 17 ส่วน 4 r ก็คือ 5 5 ยกกำลัง 3 ในลักษณะนี้เลยนะคะ ก็หาคำตอบออกมาเลย 17 ส่วน 4 5 ยกกำลัง 3 เป็น 125 ทีนี้เราก็ a4 เราก็จะได้เป็น 17 คูณ 125 ก็จะได้เป็น 2,125 ส่วน 4 แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้แล้ว a A4 ต่อไปอีกพจน์หนึ่งเราก็หา A5 หาออกมาแบบเดียวกันเลย แต่ว่าสูตรมันจะต่างกันนิดนึง ก็จะได้เป็น A5 เอาใหม่ A5 เท่ากับ A1 R ยกกำลัง 4 แบบนี้เลยนะคะครูรัดไปเลย ก็จะได้เป็น A5 เท่ากับ A1 ของเราก็ยังเป็น 17 ส่วน 4 5 จากกำลัง 3 ก็กลายเป็นกำลัง 4 นะคะ เราก็จะแทนค่าเพื่อหาคำตอบไปเลย 5 ยกกำลัง 4 5 ยกกำลัง 4 เป็นเท่าไหร่ 5 ยกกำลัง 4 ก็คือ 625 เป็น 17 ส่วน 4 คูณ 625 A5 ของเราก็จะเป็น 1625 ทั้งหมดส่วนด้วย 4 เสร็จแล้วสำหรับข้อที่ 12 หาพจน์ทั่วไปยาวหน่อย จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อ 12 มาดูกันอีกรอบ A คำตอบของ A หาพจน์ A และพจน์ของลำดับทั่วไป ตรงนี้นะคะ